ครับผมพี่น้อง บุญ พี่น้องเบิ้งนะครับอันนี้โซนแรกครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งโซนที่สอง เดี๋ยวลัดลัดไปเลย พี่น้องเบิ้งมื้อนี้วันที่สิบสี่ครับผมมื้อแรก นะครับมื้อแรก ที่ได้มากางเต็นท์เลยเห็นว่าพี่น้อง บุญ เต็มไปหมดเลยพี่น้อง มื้อนี้ คนใดก็ชื่นใจ คนให้ก็มีความสุข โอ้โหคักขนาดคักขนาดพี่น้องเบิ้ง เต็มเลยครับพี่น้อง หลายคัก คือผมก็อยากไป ต่อแถวน้ำเพิ่นอยู่เสร็จภารกิจแล้วแต่ว่า ต่อไปได้หรอกพี่น้องโดดโดดเอาพอดีเลย ต่อแถวสั่นพอดีเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะต่อแถวเขาพี่น้องเนี่ย เพิ่นก็ได้บุญเห็นบ่เพิ่นก็มีความสุข ผู้เขาได้เขาก็มีความสุขครับพี่น้อง ครับ โอเคนะครับ เนี่ยหยิบเอาเลยนะครับ
ห่อเลยชอบอันไหน
ขอบคุณครับ ขอจากสองห่อเด้อ นี่ได้แล้ว สองห่อ นี่เดินมาสบจังหวะครับ มันมัน <laughs> มันมันพี่น้องฝนลิ้นนิดหน่อย นี่อีกโซนหนึ่ง คือโรงทานนะครับ มีหมดทุกทุกหม่องนะครับผมทุกช่องนะครับ แต่ว่าเขาจะมาอาจจะ มาวันนี้กับมื้ออื่นนะครับผม <laughs> โรงทานตำมะกอไปสั่นถามหา พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องเพิ่นพากันมารับทานกะโอ้ หลาย เนาะ พี่น้องมาให้ทานกะหลายหลายพี่น้อง บรรยากาศบารมีหลวงปู่ นะครับ เบิ่งครับผมเบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องเบิ่งแถวพูดละแถวอะ ต่อแถวเอียง ว่าสั่นแล้วพี่น้องห้าอัน
ล้านนาบ่
<laughs> ผมเอาเลยเจ้าผมกินข้าวเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ ข้าวเรียบร้อยแล้วผมก็ ย่างย่างพาพี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศนะครับ แล้วก็เสร็จภารกิจแล้วพร้อม มีฮอด โรงทานเสื้อผ้านะครับผมเสื้อผ้ามือสอง ก็บ่ได้เอิ้นว่ามือสองหรอกพี่น้องเพิ่นก็ แบบว่าบ่ได้ใช้งานก็มาให้คนที่ ใช้งานต่อได้ก็เลือกเอาเลยเนี่ยครับน้องเห็นบ่ เลือกเอาเลยนะครับ โอ้อันนี้โซนที่สามนะครับผม มีสี่โซนครับโซนสามสี่ เอออันนี้โซนที่สี่เมื่อกี้โซนที่สามแล้วก็นอกนั้นโซนที่ สองแล้วก็หนึ่งล็อตแรกพุ่นครับ แล้วก็มีรอบนอกพูนอีกนะครับ หลายคักอีหลีครับหลายคัก <laughs> แจกแล้ว อ่าครับผมนี่ย่างไปโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็เชิญชวนพี่น้อง มาเที่ยวแล้วผมก็เกินไปไว้ในหลายแล้วล่ะ โดนแล้วแต่ก่อนมือหลายมือแล้วแต่ว่ามือนี้มืองานมือแรก มืออื่นก็มีอีกมือนึงนะครับผมสิบห้ามีอีกมือนึง ก็มาได้ครับผมผู้ใดที่กำลังอยากจะทำบุญมาเฮ็ดโรงทานก็ได้ครับผมติดต่อลงเลยได้หมดครับเนาะ ครับมาโอเคเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่ง กันเนาะ ครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ